สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขกำลังวันของหนุ่มขอนแก่น งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ตัวเลขของอาจารย์มีเลข 7 นะครับ ที่เข้าขึ้นไปบนทุกท่านหวยออก 09791 ประมาณนี้นะครับ งวดก่อนงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เลขกำลังวันเสาร์ของอาจารย์ได้ 647 ครับ 647 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน วันที่ 16/12 2566 ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง 2 ตัวของแอดปลายทางแอนความทรงจำ สูตรของอาจารย์ได้ 1 กับ 4 ทุกท่าน 1 กับ 4 สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปนะครับ เข้าแต่ข้อมูลล่าง ข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนมีเลข 1 นะครับ ที่เข้าหวยออก 91 ล่างเนาะสถิติทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ผมลงให้ทั้ง 3 งวดเลย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสูตรวิ่งล่างของอาจารย์ได้ 8 กับ 2 8 กับ 2 ตามนี้ทุกท่านใบเต็ม 2 ข้อมูล 2 แนวทางของแอดปลายทางอ่านความทรงจำ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวสูตรนี้ของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 9 เข้าตำแหน่งหลัก 10 งวดใหม่ได้ 6 กับ 7 นะครับ สูตรนี้ 6 กับ 7 ไปตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มีเลข 7 เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออก 097 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์ได้ 02 ขออภัย 012 ทุกท่าน 012 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 012 มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวสูตรนี้ของแอดกัปตัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์มีเลข 0 เข้าตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่ได้ 2 3 4 ทุกท่านเด่นบนสูตรนี้ งวดใหม่ได้ 2 3 4 นะครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ 16 ธันวาคม 2566 ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกัปตันใบนี้เป็นข้อมูลหลักร้อย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลข 0 เข้าหลักร้อย แถมหลัก 10 หลักหน่วยมาด้วยทุกท่านครบบนกันเลยทีเดียวเชียว งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้ 38012 จัดไปทุกท่าน 38012 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 9 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 1 งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา เด่นล่างของอาจารย์ได้ 2 กับ 6 ทุกท่าน 2 กับ 6 6 กับ 2 ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของแอดกัปตัน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนแบบ 3 ตัวของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 0 เข้าตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่ สูตรของอาจารย์ได้ 2 3 4 ทุกท่าน 2 3 4 แนวทางสูตรนี้ของแอดทรัพย์เศรษฐีก็เดินดีอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยบนของแอดยืนบุญเลิศนะครับแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาก็คือ 3 ใบด้านล่าง หลักร้อยของอาจารย์เข้ามีเลข 0 ส่วนหลัก 10 ของอาจารย์นั้นหลุดไปนะครับ หลัก 10 ไม่มีเลข 9 หลักหน่วยของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 7 ประมาณนี้นะครับงวดก่อนงวดใหม่ก็คือใบด้านบน หลักร้อยลงให้ไปแล้วก่อนหน้านั้นได้ 5 7 8 9 หลัก 10 ได้ 0 1 2 6 หลักหน่วยได้ 1 2 4 5 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน 1 2 4 5 ข้อมูลแนวทางของแอดยืนใบเขียวนะครับ จัดมาให้อีกหนึ่งข้อมูลนะครับใบนี้เป็นข้อมูลร้อยสิบหน่วยเพิ่มเติมขึ้นมา ก็จะเป็นข้อมูลร้อยบน อาจารย์บอกว่าชุดเน้นครับ อาจารย์เน้นหลักร้อยมาให้2ตัวก็คือ5กับ7ทุกท่าน5กับ7 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืน ใบนี้เป็นข้อมูลล่างนะครับ ชุดเต็มคือใบฝั่งทางซ้าย ชุดที่อาจารย์ตัดมาให้เหลือ 2 ชุดก็คือใบฝั่งทางขวา ชุดเน้นของอาจารย์ได้ 76 กับ 95 76 กับ 95 ตามนี้ครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางวิ่งบนเจ้าจ๋อทุกท่าน เลขวิ่ง 2 ตัวของแอดเก้ งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรกแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลข 0 เข้าตำแหน่งหลักร้อย หวยออก 097 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมก็คือ 0 กับ 8 ครับ วันที่เปลี่ยนใหม่ชัดเจนแล้ว 16/12 2566 แนวทางวิ่งบน ต่อมาครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเก้ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่น รสน. แบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับ มี 0 เข้าร้อย งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 2 3 4 2 3 4 ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ส่วนข้อมูลใบนี้จะเป็นข้อมูล สน.บน เลขเด่น 4 ตัวพื้นหลังสีฟ้า สูตรนี้ของแอดเก้งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 9 เข้าตำแหน่งหลัก 10 แถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ได้ 8901 8901 สน.บนเลขเด่น 4 ตัว ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ใบนี้ สน.บน เลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ มีเลข 9 เข้าหลัก 10 แถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ได้ 321 ทุกท่าน 321 สน.บนแบบ 3 ตัว ถัดมาครับ จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยบนแบบ 4 ตัวของแอดเอทัศ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 เข้าหลัก 10 งวดก่อนมีเลข 0 เข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้ 3489 ทุกท่าน 3489 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 16 ธันวาคม 2566 ไปเก็งไปลุ้นกันดู ต่อมาจะเป็นแนวทาง สน.บนแบบ 4 ตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่ออย่างสวยงาม แนวทางของอาจารย์มาครบ สน. บนเลยนะครับ มาครบ 3 ตัวบนด้วย สูตรของอาจารย์ได้ 790 ทุกท่านที่เข้า 0 เข้าร้อย สน. ของอาจารย์ก็มี 9 กับ 7 นะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้ 0988 7 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน เด่นสนบนของอาจารย์ได้ 0987 ตัวดับสนของอาจารย์ได้เลข 2 ข้อมูลแนวทางของแอดดังเม็ดทราย ถัดมาจะเป็นแนวทาง 10 หน่วยเลขเด่น 2 ตัวของแอดโซยุ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 แถมหลักร้อยมาด้วย 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด บางงวดก็มา 2 ตัว งวดใหม่ได้ 2 กับ 3 2 กับ 3 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 16 ธันวาคม ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนเดินดีแบบ 4 ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 เข้าหลัก 10 แถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ได้ 6 7 8 9 6 7 8 9 สอนบนเดินดีแบบ 4 ตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง 10 หน่วยล่างแบบ 3 ตัวนะครับ ขออภัยแบบ 4 ตัวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปครับ ไม่มี 91 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่เนาะทุกท่าน 2 งวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 0126 นะครับ แนวทาง 10 หน่วยล่าง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับ 10 หน่วยบนล่าง เลขเด่น 4 ตัวรูปแบบนี้ของแอดหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มี 7 ไปบนเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ 6 7 8 9 6 7 8 9 ไปเก่งไปลุ้นกันดูครับ ตัวไหนจะไปบน ตัวไหนจะลงล่าง ทางข้อมูลของแอดหลวงปู่ชัย ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลแนวทางมาล่างของอาจารย์นะครับ เพิ่มเติมอาจารย์บอกว่าเน้นหน่วยทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีอยู่ 4 ตัว ได้ 4 5 6 8 นะครับ 4 5 6 8 ข้อมูลมาล่างเน้นหน่วย ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่าง V6 ของแอดรัตนะครับ คนราศีเมษ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 1 นะครับ 2 งวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/12 2566 เด่น 10 หน่วยล่างของอาจารย์ได้ 1 2 3 7 8 9 1 2 3 7 8 9 ถัดมาครับจะเป็นแนวทาง 10 ล่าง รูปแบบนี้ทุกท่านเลขเด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมาลงงวดแรกนะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นมาครบล่างกันเลยทีเดียวเชียว สูตรของอาจารย์มี 9 กับ 1 นะครับ หวยออก 91 ล่าง งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ 602 ทุกท่าน 602 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ แนวทาง 10 ล่าง เลขเด่นแบบ 3 ตัว รอผลครับ 16 ธันวาคม 66 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่างคู่คี่ของแอดน้ำพุ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 นะครับ เข้าตำแหน่งหลัก 10 เนาะ เป็นเลขคี่ที่เข้านะครับ สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรหลัก 10 ล่างเลขคู่ของอาจารย์ได้ 682 682 ส่วนเลขคี่ของอาจารย์ได้ 731 731 แนวทาง 10 ล่างคู่คี่นะครับ 16 ธันวา 66 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ